ใครเป็นแฟนคลับเปอร์โยค่ะ คันนี้ห้ามพลาดค่ะ ไมล์แค่ สามหมื่นหกพัน เองนะคะ ที่สำคัญค่ะ ได้เครื่องยนต์เทอร์โบด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีดียังไงค่ะ เปอร์โยรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งจุดสอง Allure นะคะ SUV ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้ได้เครื่องเบนซิน สาม สูบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยงามแบบนี้เลยค่ะ คิดว่าในตลาดมีน้อยมากจริงๆนะคะ คันนี้ห้ามพลาดและมาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ริ้วรอยน้อยมากจริงๆค่ะ สวยหรูด้วยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะคุณลูกค้าค่ะหรูหราด้วยมือเปิดโครเมียมรอบคันค่ะคุณลูกค้าคันนี้ได้กุญแจ keyless เหมือนเดิมค่ะ เปิดมานะคะแผงประตูด้านข้างโหเหมาะสมกับไมล์น้อยจริงๆเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอย หรือร่องรอยถลอกเลยนะคะ ทุกปุ่มไม่มีลอกเลยค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะพวงมาลัย multifunction สัญลักษณ์เปอร์โยค่ะคุณลูกค้าค่ะเบาะหนังแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นปรับมือค่ะคุณลูกค้าสะดวกสบายเช่นกันนะคะไมล์น้อยแบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างเช่นเดิมค่ะคุณลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อตัวถังนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างเดิมล้วนๆเลยค่ะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Push Start ค่ะ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เครื่องเสียงเพราะมากเลยค่ะ ใช้งานมาน้อยนะคะ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลค่ะ คุณลูกค้าใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกใดๆเลยค่ะ แอร์แสดงผลที่หน้าจอเลยนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะคุณลูกค้ากด auto นะคะ หรือลดหรือเพิ่มลมหรืออุณหภูมิจากด้านหน้าจอได้เลยนะคะ ไม่ทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้านี่ช่องแอร์นะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยถลอกใดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นตัว control เปิดปิดประตูนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ คุณลูกค้า control ได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัว control volume วิทยุนะคะ มาที่คอนโซลเกียร์ค่ะโหไม่มีริ้วรอยถลอกเช่นกันเลยนะคะ แถมมาด้วยเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ใหม่มากจริง ๆ ค่ะ ระบบความปลอดภัยสมบูรณ์ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะสำหรับรถยุโรปนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าและแอร์แบ็กด้านข้างค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะมีกล้องมองหลังค่ะคุณลูกค้าคะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ หน้าจอแสดงผลแบบนี้เลยค่ะ ชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์เดินเรียบมากเลยนะคะ นี่เกียร์ว่างนะคะ ไม่มีสั่นสะเทือนเลยค่ะ เกียร์ดีนะคะ เงียบกริบค่ะ เหมาะกับไมล์สามหมื่นหกพันจริงๆค่ะ ประตูเปิดกว้างได้มากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเบาะหลังนั่งสบายค่ะ เห็นจู่ๆแบบนี้นั่งสบายจริงๆค่ะ น้องคนนี้นะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ สะดวกสบายจริงๆค่ะ แผงกั้นห้องสัมภาระนะคะ โอ้โหริ้วรอยน้อยมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โช้คเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ ไฟสวยมากค่ะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ แถมสัญลักษณ์หรือโลโก้เปอร์โยยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ มีกล้องหลังด้วยนะคะ และเซ็นเซอร์รอบคัน ที่สำคัญนะคะ ตัวเทอร์โบค่ะ ได้ท่อคู่อลูมิเนียมจากเปอร์โยได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์สามหมื่นหกพัน นะคะ ขอรับรองว่าสวยใสกิ๊กกิ๊กสีเติมรอบคันจริง ๆ ค่ะ ราคาดีมากค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ รีบทักหรือรีบโทรหาพี่แคทได้ค่ะ